เบิ่งปลาแม่ยุกลายพันธุ์พี่น้องเอ้ย ปลาดุกกลายพันธุ์เป็นปลาค่อนะ พี่น้องเห็นบ่ ปลาดุก ทั้งปลาดุกทั้งปลาค่ออยู่นำกัน มันกลายพันธุ์ ให้พี่น้องชม Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งปลากลายพันธุ์นำแม่ยุวรี ปลาดุกแม่ยุวรีกลายพันธุ์ค่ะพี่น้อง กลายพันธุ์เป็นปลาค่อ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นบ่ ปลาค่อมันมากินหัวอาหาร เป็นหมู่อยู่ ปลาค่อจ้ะ เห็นบ่ ปลาดุกก็อยู่กลางๆ พุ้นละจ้ะ มาให้หัวอาหาร ปลาดุกกลายพันธุ์เป็นปลาช่อน เบิ่งปลากันพี่น้อง ไก่กับพ่อไก่ เบิ่งแม่ยุให้อาหารปลากำลังใหญ่ ปลาค่อก็ใหญ่เร็วเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่นะ แต่ปลาค่อเด้หั่น ปลาดุกกลายพันธุ์ เลี้ยงปลาดุก มีปลาค่อ เลี้ยงปลาค่อต่อ <laughs> ไปซุมหมู่น้อยมัน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง ซุมตัวน้อยเด้นี่ กำลังสิขึ้น อันนี้หมู่ใหม่ตัวน้อยๆ นี่ กำลังสิใหญ่ เพิ่นได้กินหัวอาหารคราวเดียว เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นขึ้นมากินหัวอาหาร ยุบยิบยุบยิบยุบยิบ นี่รุ่นสอง เพิ่นแม่ยุบ่ได้เอามาปล่อยเด้ เพิ่นมาเองจ้ะ เพราะว่าเวลาฝนตกนาแม่ยุอยู่ใกล้ห้วยเนาะ เพิ่นบืนขึ้นมาเองค่ะพี่น้อง แม่ยุก็เลยเลี้ยงปลาค่อ เลี้ยงเทิงปลาค่อเทิงปลาดุก ทั้งพี่ ปลาดุก ปลาดุกกับปลาค่อ ปลาค่อใหญ่เร็วเร็ว เพิ่นได้กินหัวอาหาร ผู้เพิ่นกำลังหลั่งมากินหัวอาหาร แม่ยุอันนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยังอีกอยู่จุดหนึ่ง ไอ้ที่แม่ยุยังบ่ทันได้เอาไป เอาหัวอาหารไปให้เพิ่น อย่ามากวนไก่ ให้พี่น้องเบิ่งตัวปลาใกล้ๆปลาคอ มีแต่ปลาคอเบิดเด้ค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง ซุ่มตัวน้อยหมู่น้อยนี่บ่ได้ไปใกล้บ่ได้หมู่นี่ ตีคิงบ่ได้เพิ่นก็สิเงียบเนาะคันแม่ยุตีคิงเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันเคยมากินหัวอาหารในตอนแม่ยุหว่านจักเทื่อเพิ่นมีแต่มากินทีหลัง พอดีหมกเลยพี่น้องมึง พอดีหมกแซ่บ ปลาดุกกลายพันธุ์ สำหรับคลิปนี้แม่ยุก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ยุวรี Channel ในเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้ยกล้องแม่ยุก็ได้ ให้พี่น้องเบิ่งปลาคอ ไม่เซลฟี่แม่ยุก็เบิ่งบ่ได้ เห็นบ่พี่น้อง